ตอนนี้น่าจะต้องวัดกันที่ rebound ข้างเขามีมากินะครับ โชว์ win rate ด้วยเล่นอุ้ยเล่นไป 1,730 เลยเหรอไม่เคยเห็นพี่มาสารเล่นเลย นี่พี่มาสารตัวปลอมปะเนี่ยหยิบแว่นแตกมาเล่นด้วยนะครับไม่เคยเห็นพี่เขาเล่นเลยนะน่าจะเป็นตัวแบบเล่นแรกๆหรือเปล่า เจอตี้เดิม ยิงเลยพี่ตาบอกได้ครับ ตาพูดเองนะครับตอนนี้หน่วยเหนือสั่งยิงมานะครับก็บรรจุกระสุนรอไว้เลยเดี๋ยวเข้าเกมปุ๊บใส่ยับเลย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
จบเลยชนะเฉยผมไปดู VTuber แล้วจากอะไรก็ได้เอาไงพี่เปลี่ยนเป็นร่างหมีปะ <laughs> พี่ก็เป็น VTuber ได้นะถ้าทุกคนต้องการ พลาดนะโดนนะเอาดิโดนนะ <laughs> โอ้ตาไม่ให้มันเหลี่ยมไหมอ่ะ คนนี้เขาเล่นมากิดีนะครับ เลี้ยงอัดหน้ามากิไปดิโคตรเท่แสกหน้า แล้วก็ tip in จังหวะนี้แล้วก็แสกหน้าอีกดอกตาบอกให้ยิงเลยแล้วก็จัดไปอ้าวตาไม่เห็นเหมือนที่คุยไว้เลย แล้วล่วงไปเลยนะครับแล้ววิ่งแซงมาแล้วก็ยืนยิงเลยแล้วกัน โล่งๆเน้นๆจัดไป tip in โอ้โหโคตรบอดเลย rune 2แต้มนะอันเนี้ยมี support rune ใหญ่ยิง2แต้ม2อันด้วยนะครับเป็นบวกอีก 6% อ่ะนี่คือ rune 2แต้มนะ
まぐれがあるか。
โอเค อุ้ยกระชาก สับ แตก <laughs> แตกอะไรเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะทำคอนเทนต์ชนะต่อเนื่องนะครับผมแบบว่า ไม่แพ้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วดู rebound อ่ะเฮ้ยพี่มาสารของขึ้นอะไรวะ ชนะแบบไม่แพ้เลยนะครับตอนนี้กำลังทำคอนเทนต์อยู่ อันนี้ยังไม่แพ้เลยนะตั้งแต่ชนะมานะครับ หลบได้วิ ใจถึงว่า <laughs> ยิงเลยแล้วกัน โอ้โหชีวิต อีกขีดเดียวออกนอกเส้นแล้วมันไม่ออกให้อ่ะ
なめんなよ。
กดยิงมันขึ้นว่า ยังไม่ออกนอกเส้นนะครับ นี่ไงล่ะโคตรแม่น หลบได้ก็หลบได้อยู่ดี <laughs> ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง อะไรอะไรโดนนะโดนนะบอกเลยโดนนะ
まぐれがあるか。
อะไรวะ ตัวเบี้ยวอะดิ ยิงเลยแล้วกัน มีคนบอกให้ยิงเลยบรรจุกระสุนยิง เมื่อไหร่มันจะจูนินติดสักทีวะ หลบได้ <laughs> ไม่ได้แอบพี่หรอกไอ้น้อง เออ ตบเสียหลักไปดิ วิง่ายไปไหมแล้วโดน 3แต้มด้วยครับ
これが王者の実力だ。面白い。
โอ้ ผมอะ พี่ประสานไป อ้าว yes 3แต้มคืนก็ง่ายๆโดน3ก็3คืนแค่นั้นแหละธรรมดาดีมากพี่ตัวนี้คอมโบผมได้หลบได้ ก็หลบได้อยู่ดี
まぐれがあるか。
อะไรวะ มันต้องไปยืนตรงไหนถึงจะรบกวน เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเล่นไวไปหน่อย แล้วตบสั่นเลยว่า โยกไปดิ หลบได้
任せろ。
อ่ะข้างนี้มัน rebound ดีจังวะ สับ เหลือนาที1 นาทีกว่าใช่ไหมสูสีอยู่น่าจะได้นะครับ ลูกว่าน่าจะก๊อปอันติโอดะไป หลบได้หลบได้อยู่ดี นายจะเลี้ยงใครก็ได้แต่ไม่ใช่เรา
まぐれがあるか。
ปั๊บ
なめんなよ。
โซโล่ชนะเยอะสุดกี่ตาติดไม่เคยนับเลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้
ナイスプレーだ。ナイスパス。
อ้าวจ้วงเล่น จ้วงเล่นโอเคสวยมากครับพี่
俺を信じろ。
โอ้โห steal ไม่ติดเลยวะ
絶対に負けん。
เรียบร้อยโล่งๆเน้นๆ <laughs> โล่งๆเน้นๆ พี่มาสารเข้าไง เข้าในพี่ อ๋อ
上等だ。
手加減はいらんぞ。
สวยครับอ๋อมารออันติ อ่ะข้างหนีเขาแน่นมากเลยนะข้างในอ่ะ เฮ้ย steal ไม่ติดสักครั้งเลยชน4-5 ทีแล้วอะ เราจะเอาชนะแบบโลกจำปะ3 แต้มไหม เฮ้ย ตา ตา พี่เปิด ulti 3ท่าเลยอ่ะโหลตา อยากว่าทำคอนเทนต์เหรอตา พี่เปิด ulti 3ท่าเลยตาไม่ส่งบอลมาให้อ่ะ
ナイスプレーだ。
โอเคแตก กดทัดไป2ทีมันไม่กระโดดให้มา กำลังช็อกอยู่ตอนนี้น้ำตาในเรื่องสูงมาก โอ้
絶対勝つんだ。
โลกจำเลยเปิดตีอยู่3ท่าไม่ให้บอลพี่อ่ะ จิตใจแตกสลายอยู่ตอนเนี้ย
まぐれがあるか。
ปับ แตก
王者の勝利に
แตกแน่นอนแตกแน่นอนโอ้
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
33 วินาที ยิงเลยครับพี่ตามันพูดอย่างเงี้ยก่อนเข้าเกม ทุกคนที่มันพูดเป็นไอ้พวกร่างทองทั้งหลายแหล่น่ะเดี๋ยวผมเอาจริงครับพี่ยิงเลยเกมนี้อะไรพวกเนี้ย แตกตลอดแตกตลอดเล่นร่างธรรมดาพอไม่ต้องร่างทองทุกคน เนี่ยยิงเลยพี่เดี๋ยวผม
決めてやる。
rebound ให้ <laughs> มัน rebound ไปกี่ครั้งวะเดี๋ยวไปดูดิ อันนี้แตกนะ
やるぞ。
ชัยชนะอยู่ในมือแล้วนะครับผม ตะบรรจุกระสุน ฟิวปาชัยชนะทิ้งไปเลย โอ้โห กดผิดปุ่มหมูไม่เชื่อหรอก ยิงเลยพี่เดี๋ยวผม rebound ให้ rebound ไป3 rebound ไป3ครั้งพี่มหาศาลเขาแบบว่าผมเล่นชิวๆ rebound ไป4โอ้โหตาบอกยิงเลยพี่ rebound ไป3ครั้ง เอาเรื่องเอาเรื่องมากเลยตามันเนี่ยกำลังจะชนะเลยม้วนยิงเองเฉย คอนเทนต์ชนะรวดจบเร็วจังครับอ๋อเดี๋ยวคนดูรอนานก็เลยรีบปิดคอนเทนต์ <laughs> ก็เลยรีบปิดคอนเทนต์นะครับก็ เดี๋ยวไว้ไปดูคอนเทนต์อื่นแล้วกัน